เพื่อนๆครับ เช้านะครับตีห้ากว่าๆเรามาเก็บกันครับ โอ้ยแมวมากินครับพี่น้อง ใส่สิบได้หลายดอกเฮา นี่ครับโอ้ยยังมีแมงยิงโยมาตรงให้ตัวนึง นะครับ มีแมวมาเก็บครับ หวงขนาดนี้วะเอ้าแบ่งกันไปแมวกับคนก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอาใส่กันละมั่งหน่อยครับ เอาตัวนี้ก่อนครับ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ดเจ็ด อันนี้พี่เสือกินบ่ได้ปล่อยไป อ่ะตัวนี้วันนี้ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด อาจจะพอได้ขวดอยู่ครับ แปดอ้าว เก้าสิบมีตัวกวางครับ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่ะได้สิบห้าตัวอันนี้น้อยเก้านั่น มัน ตัวเย่แล้ว ได้สิบห้าครับโอ้ได้ตัวกวางหลายตัวครับมัน มันมั่งไงมันนี่ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกกับตัวกวาง เจ็ด แปด เก้าสิบกับตัวกวาง สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด เจ็ด หมอกลงสิบสิบแปดสิบ เก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแมงตับเต่า หรือแมงเต่าทอง สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ด อ่ะในสามสิบเอ็ดมัน ว่าในเจ็ดสิบ ก็มีมือใดมือใดหน่อยใดหลายเนาะ ว่าในเจ็ดสิบครับประมาณนี้ ที่เหลือก็จะเทให้ปลากินเป็นอาหารปลาไป ประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองครับ สิบสามแมงมัน สิบสาม อันนี้อันมังนี่ได้สามตัวหนึ่ง หนึ่ง สองสาม ได้เขียดพร้อมไหม เกียดปล่อยไปซะเกียดน้อย กินบ่ได้ นี่ครับพี่น้องผลประกอบการมันนะครับ ได้ประมาณนี้ครับผม พอได้ขัวน้อยนึงมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวไปปิดไฟไปก่อน งานนี้ได้หลายกว่านี้อยู่ครับ โอ้บรรยากาศครับ ตะวันกำลังจะโผล่ขอบฟ้าขึ้นมานครพนม หมอกลงแห้งครับหนาวแล้วหนาวแล้ว ลมแรงมากเมื่อวานนี้ ถือใจต้นพักต้นหญ้าแล้วยัง <coughs> นี่ครับ ผลประกอบการของเราวันนี้ ก็ได้ขัวครับมีถั่วน้อยนึง ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ